เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมในเกม the crew2 นะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Harley davidson iron 833 เอ้ย883 นะครับ ผลิตปี 2017 นะครับ ตามนี้เลยนะมา วันนี้ผมจะมารีวิวของแต่งกับเจ้าตัวรถนี่คร่าวๆนะผม iron 883 เนี่ยเป็น รถของ Harley ไอจุดเริ่มต้นของ Sportster นะครับผม แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ย 883 cc นะครับ แรงม้าทำสูงสุดได้ 52 แรงม้านะครับผม เป็นเครื่อง Evolution V-Twin นะครับ 2 สูบเนี่ยฮะ จะเห็นว่ามันเป็นเครื่อง V แล้วก็ออกมา 2 สูบนะครับผม มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ เรามาดูของแต่งกันดีกว่าว่าเราสามารถแต่งอะไรเจ้าคันนี้ได้บ้างนะครับ มา เริ่มจาก ไฟหน้าก่อนเลย อะไร อุ้ย หัวกะโหลกเหรอ เฮ้ย อันนี้เท่ เท่ เท่อยู่ จัดมา อันนี้คืออะไร ซีทอ๋อ เบาะนะครับ เอาเป็นอันนี้เท่สุดละ เดี๋ยว อันนี้จัดไป นี้เหมือนเดิมดีกว่า เราเน้นเดิมส่วนใหญ่นะครับผม แต่ที่จะแต่งก็ไฟหน้านะครับ นี่คืออะไร เอาไปอันนี้ดีกว่า เราเน้นสีดำๆหน่อยให้มันดุๆหน่อย กระจกไม่ เอ้ย เดี๋ยว กระจก ใช่ไหม กระจกไม่ใส่ ขาตั้ง เอาแบบเน้นดำๆดูๆหน่อย ไฟเลี้ยวสั้นหน่อย โอเค มาดูเสียงแตรกันบ้างนะครับ สามารถใช้ไหนได้บ้างเนี่ย ใช้ได้หมดแหละ แต่เอาเสียงไหนดี เอาเสียงสุดท้ายแหละไม่ เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก performance นะผม อุ้ย เดี๋ยว ผม ว่าจะไม่แต่ง performance ดีไหมหรือเอาขี่เดิมๆดีกว่าเนาะ โอเค ขี่เดิมๆดีกว่านะครับ มา ขี่เดิมๆดีกว่า เรายังไม่ต้องแต่งภายในนะครับ เราไปลองขี่เลยดีกว่าว่า เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ สไตล์การขี่จะเป็นยังไง นี่ เสียงดุๆเลยนะครับผม เดี๋ยว แล้วครับผมเราก็ได้ทำการออกมาด้านนอกกันนะครับผมฝนตกด้วยนะตอนเนี้ย นี่ครับ Iron 883 ของเรานะฮะ นี่ สภาพสวยๆเลยนะครับผม เบาะเท่ๆเลยของ Harley นะครับมาลองฟังเสียงกันดูดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงแป๊บไม่ได้ยินกันไหม โอเค ลองดูนะครับ โอ้เสียงดุๆเลยนะครับผมไปลองขี่กันดู เสียงค่อนข้างเอาเรื่องนะครับผม นี่เสียงดุมากเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ สองสูบวีทวิน โอเค เสียงผมว่าผมชอบเสียงแบบนี้นะเสียงสองสูบวีทวินเนี่ยผมว่ามันแบบสุดมากเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห อะไรครับเนี่ย คุณทำอะไรกับผมเนี่ย โอเค นี่ รอจริง นี่หน้าหัวกะโหลกด้วย ก็สำหรับเจ้า Harley davidson iron 883 คันนี้นะครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า ครั้งหน้าผมจะมารีวิวคันไหนก็ติดตามชมกันได้เลยครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ